นะครับในข้อ 28 นะครับเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยเขามีลูกอมชนิดเดียวกันนะครับ อยู่ 10 เม็ดนะลูกอมเป็นชนิดเดียวกันนะ แจกให้กับกิ่งแก้วกุ๊กกิ๊กอย่างน้อยคนละ 2 เม็ด นะ จงหาว่าครูสามารถแจกลูกอม คุณครูแจกทั้งหมดครับแจกทั้งหมดนะ ให้นักเรียนทั้ง 4 คนได้กี่วิธี นั้น ก่อนอื่นเราก็แจกให้ทุกคนคนละ 2 เม็ดไปก่อนนะครับ ทุกคนได้ไปก่อนคนละ 2 เม็ด นั่นแปลว่าแจกไปแล้ว 8 เม็ด จากที่มีทั้งหมด 10 เม็ดก็จะเหลืออยู่ 2 เม็ด นะ ทีนี้เราต้องเอาไอ้2 เม็ดที่เหลือนี่แหละมาแจกนะครับนะ ความแตกต่างของจำนวนวิธีความแตกต่างของวิธีเนี่ยก็จะอยู่ที่การแจกไอ้2 เม็ดนี้แหละ นะครับ มันก็เลยแบ่งเป็นกรณีย่อยนะครับนะแบ่งเป็นกรณีย่อยได้ 2 กรณีนะครับ นะแบ่งเป็นกรณีย่อยได้ 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือ 2 เม็ดเนี้ยแจกให้คนคนเดียวกัน แจกให้คนคนเดียวกัน กับกรณีที่ 2 2 เม็ดที่เหลือเนี่ย แจกให้กับคนคนละคนกัน นะกรณีที่ 1 ถ้า 2 เม็ดแจกให้คนเดียวกันนะครับมันก็จะได้ 4 วิธีเนาะก็คือ วิธีหนึ่งก็ แจกให้กิ่ง วิธีที่ 2 ก็แจกให้แก้ว วิธีที่ 3 ก็แจกให้กุ๊กวิธีที่ 4 ก็แจกให้กิ่งนะครับ วิธีที่ 1แจกให้กิ่งวิธีที่ 2 แจกให้แก้ววิธีที่ 3 แจกให้กุ๊ก วิธีที่ 4 ก็แจกให้กิ่งนะครับ สรุปใน กรณีที่ 1 นั้นก็จะได้มา 4 วิธีนะครับส่วนกรณีที่ 2 นั้น 2 เม็ดที่เหลือต้องแจกให้คนคนละคนกันนะครับ มาไล่กรณีที่ 2 นะครับแจกให้คนคนละคนนะครับ ลูกอม2 เม็ดที่เหลือแจกให้เด็ก คนละคนนะครับจาก กิ่งแก้วกุ๊กกิ๊กนะครับ ก็อาจจะเอากิ่งเป็นหลักก่อนนะครับ กิ่งกับแก้วเนี่ย กิ่งกับกุ๊ก กิ่งกับกิ๊ก นี่ตอนกิ่งเป็นหลักนะดูทีนะตอนกิ่งเป็นหลักนะ กิ่งแก้วกิ่งกุ๊กกิ่งกิ๊ก ต่อมาเอาแก้วเป็นหลัก แก้วกุ๊กแก้วกิ๊ก ต่อมาเอากุ๊กเป็นหลัก กุ๊กกับกิ๊กนะครับ ก็จะได้มาตามนี้นะครับ ก็จะเป็น 6 วิธี นะครับ หรือเราอาจจะมองว่า เนื่องจากว่าลูกอมเนี่ยมันเหมือนกันนะครับเป็นชนิดเดียวกันนะครับ มีอยู่2เม็ดนะแล้วเราจะแจกให้เด็กคนละคนกัน ดังนั้นเนี่ย2เม็ดก็แจกให้เด็กได้2คนเนาะ นะมีเด็ก4คนเราต้องเลือกมารับลูกอมเพิ่ม2คน นะครับก็เลยกลายเป็น4เลือก2นะครับเพราะว่าไม่ต้องสนใจลำดับก่อนหลังครับลูกอมมันเหมือนกัน นะครับ จะเรียก กุ๊กมารับก่อนหรือจะเรียกกิ่งมารับก่อนมันก็ ผลลัพธ์ออกมามันก็เหมือนกัน ลำดับก่อนหลังจึงไม่สำคัญนะครับก็ใช้การเลือกนะครับ4เลือก2นะครับ4ถอยหลัง2ตัวหารด้วย1เดินหน้า2ตัว นะก็ออกมาเป็น6วิธี นะสรุปกรณีที่2ก็จะได้6วิธี นะจำนวนวิธีรวมกันก็เอาของกรณีที่1 4วิธี รวมกับกรณีที่2อีก6วิธี นะ รวมทั้ง2กรณีก็เลยกลายเป็น10วิธีก็จะแจกได้ทั้งหมด10วิธีนะครับ